จากจุดเริ่มต้นแค่อยากเขียนบทความสั้นๆ ให้ความรู้ในเพจ Facebook ดรเช้าตรู่จนวันนี้ได้กลายมาเป็น Pocket Book ที่รู้จักและเข้าใจผู้หญิงมากที่สุด โดยปลายปากกาของสูตินรีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการรักษาผู้มีบุตรยาก มาถ่ายทอดวิธีการดูแลสุขภาพของผู้หญิงตั้งแต่วัยรุ่นจนถึงวัยทอง ไขข้อข้องใจกับทุกคำถามที่สาวๆอยากรู้แต่เขินอายเกินกว่าที่จะพูด ตั้งแต่เรื่องตกไข่ไปถึงตั้งครรภ์อยากท้องแต่ทำไมไม่ท้องสักที ถ้าทำหมันแล้วจะเป็นยังไงนะ รวมไปถึงเรื่องลับๆบนเตียง ด้วยภาษาที่เข้าใจง่ายพร้อมภาพประกอบน่ารักน่ารักเหมาะกับผู้หญิงผู้หญิงอย่างเรา แถมคุณหมอยังได้ให้ความรู้เรื่องกลไกการทำงานของร่างกายในเพศหญิงและชายให้เข้าใจกันอีกด้วย มาเปิดห้องเมาส์เรื่องสุขภาพสาวๆ กับคุณหมอเช้าตรู่กันได้แล้วที่ ซีเอ็ดบุ๊คเซ็นเตอร์ ทุกสาขา